ตราบใดที่เรายังร่วมมือกันอยู่ ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ท่าเต้นนี้โอเค แต่มันไม่ตลกถ้าไม่มีแคตบอยตัวจิ๋ว เฮ้ย ฉันน่าจะย่อพวกนินจาลิโน่ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้ นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องกดปุ่มไหน
นายก็ยกสายย่อส่วนไม่ไหว
ฉันยกไหว
ไม่ไหว
ฉันไหว พวกนายหมดเวลาแล้ว
สงสัยย่อส่วนมาสวายไล
โย่ยตัวกระพือปีกนั่นเลย
จับเจ้าจิ้งเหลนด้วยนินจาลิโน่
ช่วยด้วย
เตรียมตัวโดนย่อส่วนได้พีเจแม็กซ์
ว้าว
ว้าว เอาไอ
ว้าว <laughs> มีอะไรบางอย่างจะกระจี้ฉันอ่ะ
ทำอะไรน่ะ
<laughs>
เย้ วู้ฮู้ฉันตัวโตอีกแล้ว ว้าว Super Gekko Muscle เย้
นินจาลีโน่เอาเครื่องย่อส่วนมา
โอเลตคุมเครื่องที
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
งั้นขอให้คนที่เก่งที่สุดชนะ พวกนายดูท่าบินของฉันซะก่อน
นี่แต่ดูฉันนี่ Super Lizard Grip พวกนั้นเทียบไม่ได้เลยกับ Super Cat Jump เฮ้ เฮ้ไม่ยุติธรรมนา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 ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เวลาปล่อยแมวออกจากถุง Super Cat Speed Super Gekko Muscle เฮ้ยแบบนั้นไม่ยุติธรรมนะ Super Cat Jump นี่แหละวิธีชนะท่าซูเปอร์ฮีโร่ของฉันเจ๋งที่สุดอยู่แล้ว ไม่มีทางท่าของฉันเจ๋งกว่าตั้งเยอะฉันชนะ
แต่ฉันว่าท่าของฉันดีที่สุดนะฉันชนะอีกแล้ว ไม่มีใครสู้ฉันได้เลย ฉันคือโอเล็ตผู้ชนะฮะ เกโก้ แคทบอย แคทบอย
เฮ้
แย่แล้วลูน่าเกินจากพวกเขาโอ้ถ้าฉันไม่พยายามเอาชนะพวกเขาเราก็จะยังอยู่ด้วยกันเฮ้ย ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ทีมเอชนะ เห็นไหมพีเจแพสว่าชีปะขาวของฉันเอาของมาส่งเร็วแค่ไหน
เฮ้ยลูน่าเกิลชิปะขาวนะเก่ง แต่พนันได้ว่ามันไม่แข็งแรงพอที่จะเอาของเล่นที่ใหญ่ที่สุดมายังทีเล็กยักษ์ตัวนั้นได้
อะไร ง่ายจะตาย ฉันจะให้ทุกตัวร่วมมือกันและเอามันมา
ดอกไม้ แต่เราไม่มีดอกไม้ ฉันลุยเอง Super Cat Speed
อย่ามาชี้นิ้วใส่ฉันแบบนี้นะ พวกแกจะต้องทำตามที่ฉันบอก อย่างจับมัน ฮะ
โอเค พีเจแมสได้เวลาพาพวกผีเสื้อกลับบ้าน อย่างนุ่มนวล
สวัสดีผีเสื้อเธออยากบินกับฉันไหม ไปทางนี้กันเถอะ
ดูสิของฉันสิเจ้าผีเสื้อ แล้วเข้า ฉันจะทำให้ดูอีก
อะไร แกชอบแบบนั้นเหรอ นุ้งหนิงนุ้งหนิง
ถูกต้องลูน่าโกและฉันพยายามอยู่เหมือนกัน ฉันขอโทษนะเรื่องก่อนหน้านี้ผีเสื้อ แต่ฉันเอาดอกไม้เท่าที่จะหาได้มาให้ นี่ ตามฉันมาเถอะนะ นั่นแหละ ดีมากผีเสื้อ ขอบใจ
ฮะ ย่า อะไรลูน่าแมกเนตเสียเหรอ โอ้ เดี๋ยว เจ้าผีเสื้อ ไปกับพวกนั้นไม่ได้นะ ชีปะขาว อยู่ไหนกันชีปะขาว มารออะไรอยู่เจ้าพวกโง่ จับมัน ฉันบอกจับมัน ไอชีปะขาวสมองชีปะขาว
โอ้ไงชิปะขาวอยากไปด้วยงั้นเหรอ
ด้วยความยินดีเลย ใช่ ฉันสัญญาว่าจะดีกับพวกนาย
ไม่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  ตอนนี้ฉันไม่เหลือผู้ช่วยแล้ว ไม่ยุติธรรมเลย
ดูสิ แทบอยากจะสงสารลูน่าเกิลเลย
ค่ะคนนกนั่นน้ำแข็งเพิ่ม
น้ำแข็งสองก้อนอยู่บนถนน ก้อนน้ำแข็งน้อยๆ โอ้ มันช่างยังเหลือหลาย
เกโก้ฉันมามีแผนแล้ว
เดี๋ยวก่อน ฉันมีแผนที่ดีกว่า
อสรพิษตัวลื่น ถ้าฉันใช้แผนของฉันตั้งแต่ทีแรก และใช้พลังพิเศษของฉันแล้วก็ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วทุกบริษัทกริป ถึงเวลาใช้แผนฉันแล้ว พวกนายช่วยได้ด้วยการชนทางน้ำแข็งของโรมิโอให้ได้มากที่สุด พร้อมจะเล่นพินบอลน้ำแข็งหรือยัง เฮ้ยแผนของแกก็อาจจะได้ผลก็ได้ แล้วเข้าไปชนน้ำแข็งกัน
วู้ฮู้ค่ะ
ฮะ ไอหัวน้ำแข็งพวกนั้นกำลังชนทางสวยๆของฉัน ตอนนี้ฉันเหลือแค่ทางเดียวเอง ฉันจะให้โรมิโอเห็นว่าเคลื่อนไหวบนน้ำแข็งต้องทำยังไง Super Lizard Grip ค่ะ สวัสดีโรมิโอ ด้วย Super Lizard Grip ฉันอยู่บนน้ำแข็งได้ดีกว่านาย แล้วไหลเลื่อนน้ำแข็งของฉันสร้างโดยอัจฉริยะ คือฉันดังนั้นไม่มีทางที่พวกสมองบ้องตื้นอย่างพวกนายจะชนะมันได้ มาดูกัน เอาเลยเกโก้ จับฉันไม่ได้หรอก ซุปเปอร์เกโก้มาโต เสร็จฉันโรมิโอ Super Cat Speed โทษทีตรงนี้ไม่ว่าง
อะไรทำได้ไง แต่แก
แต่แคทบอยเราต้องยอมให้ไนท์นินจาชนะนะ
อะไรนะ
แต่ลูกโป่งพวกนี้จะทำให้งานแจ่มมากเนอะเกโก้
อย่าทำอะไรของแก เจ้าจิ้งเหลนมือเหนียว นินจาลิโน่
ได้ละเกโก้
อะไร ไม่ นั่นเค้กฉันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไนท์นินจาไม่ตามมาสงสัยเขาคงตัดใจแล้ว
แต่ว่าเธอเอาเค้กเกโก้ไปเสี่ยง
แต่ก็ได้มาแถมมีลูกโป่งอาจารย์แฟงด้วย
นายไม่ฟังเลยฉันจะจัดปาร์ตี้จิ้งเหลน
นายคิดแบบนั้นเหรอเกโก้นายต้องเห็นว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน ฮะเค้กของอาจารย์แฟงที่น่าทึ่ง
ฉันอยากได้เค้กจิ้งเหลนจริงๆแต่ฉันติดกับเค้กที่ไร้ประโยชน์นี่ เว้นแต่แกอยากจะแลก
ไม่มีทางเฮ้ยใช่แลกเถอะ
ไม่เค้กอาจารย์แฟงเหรอ
ใช่เค้กนี้สุดยอดเลยนะ
นี่มันสุดยอดมากๆโดยเฉพาะถ้ากดตรงนี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้นี่ไม่ใช่เค้กธรรมดามันเป็นเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบสุดๆ
เค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบเหรอ
ใช่พอไอซิ่งดอกสุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะระเบิดวิปครีมเต็มไปหมดและพอทุกคนพยายามเช็ดมันทุกคนจะติดกับความเหนียวของมันนี่เพื่อสั่งสอนที่แกพยายามทำลายงานฉัน
ถ้าทุกคนติดหนึบจะไม่มีใครมางานวันเกิดของเกโก้ได้
ฉันขอโทษเกโก้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันอาจทำผิดพลาดก็จริงแต่ฉันมีไอเดียแล้ว
ได้เวลาเป็นฮีโร่
เย้
เฮ้ย นี่ดูเหมือนเจ้าจิ้งเหลนเลยนี่นา
ฮะ ไม่ว้าว
แย่แล้วเกโก้
นี่แหละยายสมองนก Super Cat Speed เอาไมโครโฟนคืนมายายโจรงี่เง่า หางฉันติด
ไม่มีวัน ฉันไปคอนเสิร์ตเจเดนฮิลตันตอนกลางวันไม่ได้ คนอื่นก็อดไป I've got Jaden's golden mic and I can do just what I want.
เร็วตามลูน่าเกิลไปทุกคนเดี๋ยวช่วยเอาหางฉันออกหน่อย
ฉันอยากได้บัตรนั้นฉันช่วยเอง
แต่ฉันก็อยากได้เหมือนกัน Super Gekko Muscle
ว้าว
ไม่เป็นไรนะโอเลต
จ้า
เยี่ยมทีนี้ใครจะช่วยฉันจับลูน่าเกิล
ได้ยินอะไรไหมแคทบอย ไม่แน่นกน้อยตัวนี้อาจบอกเธอได้นะว่าควรให้บัตรที่เหลือกับใคร
มันเลือกยากมากนะหมายถึงพวกเธอเป็นเพื่อนฉัน อะไรเนี่ย แจ๋วนี่มันหุ่นฟลอสซี่แฟตของเธอนี่
อ๋อฉันหามันอยู่ตั้งนานแน่แต่เธอเก็บมันไว้นานแค่ไหนก็ได้นะ
ขอบใจดีจังเลย
ไม่นะถ้ามีใครติดอยู่ฉันก็แอบเกโก้โมบิลไม่ได้สิไม่ทันแล้วต้องรอมันไปก่อน ถ้าพวกนั้นไว้ทำออมเล็ตทำลายสถิติและฉันมาเพื่อเอามันคืน
แกหมายถึงไข่เน่าพวกนี้เหรอ
เครื่องทำไข่เน่าของฉันทำมันเน่าหมดแล้วมันจะได้เหม็นสุดๆตอนที่ฉันทำมันแตกเลยล่ะ
โอ้เหม็นชะมัด
ฮ่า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 ในไม่ช้าทุกคนจะต้องอยู่แต่ในบ้านเพื่อหลบซ่อนกลิ่นเหม็นและฉันจะเข้าครองโลกเลิกวิ่งดีกว่าเจ้าขาจิ้งเหลน
ว้าว
กลิ่นเหม็นมาแล้วเจ้ากิ้งก่าน้อย
พ้นแล้วแต่ฉันต้องเอาเกโก้โมบิลหนีกลิ่นเหม็นๆนี่ก่อน ฉันทิ้งมันไว้ไหนเนี่ยเกโก้
หูที่นี่เหม็นจังและต้องไปไกลๆกลิ่นเหม็นนี่
รีบขึ้นเกโก้โมบิลเถอะมันอยู่ไหน
คงไม่ทำหายหรอกใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่แล้วมันแค่
สวัสดี พีเจแมส หรือควรเรียกว่า พีเจ
เหม็น ฉันเปิดเครื่องทำไข่เน่าแล้วนะ เตรียมเจอความเหม็นได้ และทนกลิ่นเหม็นได้พีเจแมสเราไม่ต้องใช้เกโก้โมบิลเพื่อหยุดโรมิโอหรอก ฮะ
โอ้ กินไข่พวกนี้เหม็นกว่าตอนแรกซะอีก
แน่นอนเจ้าหนูแมวเหมียว เครื่องทำไข่เน่าของฉันทำให้มันเน่าขึ้น เน่าขึ้น
บางทีเราน่าจะหลบในเกโก้โมบิลนะ
มันอยู่ไหนเกโก้
คือว่ามันไม่จำเป็นหรอกแบบดีกว่า แบบนี้ เอ้า ฉันไม่ถึงแบบนี้ ฉันไม่ถึงแบบนี้ เอ้า นี่ จิ้งเหลนดุกดิกฉันว่าจากนี้ฉันเดินดีกว่า
เห็นไหมว่าฉันบินเก่งแค่ไหนคอยดูฉันไว้โอเลตไม่แน่เธออาจจะได้ลูกเล่นจากฉัน
ลูกเล่นแต่เธอเกือบตก
ใช่ฉันขี่ไอ้นี่สุดยอดเลยว่าไหมการบินของฉันอาจจะช่วยทีมได้เยอะ
ของเธอเหรอลืมไปแล้วหรือไงว่าใครที่บินได้
ไม่เอาน่าพวกนายช่วยทีมด้วยการบินทั้งคู่ก็ได้
ทาสีได้สวยมากไม่มีการนั่งเล่นบอลลูนสำหรับพวกเด็กตอนกลางวันอีกแล้วตอนนี้มูนี่บอลลูนเป็นของฉัน
พวกนายคอยระวังไว้ฉันจะใช้สกูตเตอร์ย่องไปเอาบอลลูนมา
มันต้องใช้ฝีมือในการบินนะ
ไม่ต้องห่วงโอเลตเรื่องนั้นไว้ใจฉันได้ด้วยทักษะของฉันมันไม่ยากหรอก
จริงเหรอ
พวกนายอย่าเถียงกันเลยฉันอาจไปเอาบอลลูนด้วยซูเปอร์เกโก้ซัมเบอร์ฟลอร์ด
การพังตัวก็เจ๋งแต่ไม่เจ๋งเท่าฉันขี่สกูตเตอร์ดูนี่ เฮ้ลูน่าเกิลเอาบอลลูนนั่นคืนมา
อ้าวที่แท้ก็เจ้าแมวเหมียวอยากได้บอลลูนคืนเหรองั้นเชิญตามสบาย
โอ้ ไม่เป็นไรฉันเอาอยู่ ว้าว
ดูเหมือนเจ้าแมวเหมียวโดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซะแล้ว
ว้าว ว้าว
แย่แล้ว
อะไรทำเสานั่นงอ
ใช้เอาไอระวังไว้อาจเป็นคนร้ายก็ได้
ฮะฮะ
เกโก้ เรานึกว่านายเป็นคนร้าย
ฉันแค่อยากมาบอกว่าลูน่าเกิร์ลมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน
ทำไมไม่ใช้เครื่องสื่อสารพีเจล่ะ
ก็ฉันคิดว่าอาจต้องช่วยพวกเธอ
ถ้าไม่อยู่แต่ในบ้านซูเปอร์จามของนายก็จะไม่หาย
ฉันฮะฮะ ฉันรู้ฉันจะกลับไป
โอเคและพวกเราจะไปที่โรงเรียน
ถ้านายเห็นอะไรเตือนเราด้วย
โห มีชีปะขาวแสดงว่ามีลูน่าเกิล มันแค่ข้างนอกฉันควรบอกอีกสองคนแต่ถ้าตามมันไปฉันอาจเห็นว่ามันมีแผนอะไรไอเดียนี้ดีกว่าเยอะเลย เฮ้ย ฉันตามเจ้านั่นไปดีกว่ามันจะพาไปหาลูน่าเกิลรอฉันด้วยมอดบอล
โอ้โอ้กองบัญชาการผิดปกติ
ฉันเปลี่ยนมันให้กลายเป็นลูน่าแมกเนตยักษ์ประตูปิดแบบแม่เหล็กและไม่ช้าเพราะเจ้านกนั่นมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองจนกลายเป็นของฉัน
อะไรนะฝีมือเบอร์ดี้ของฉันเหรอเป็นไปไม่ได้
ถูกต้องแม่สมองนกเธอเป็นเจ้าของที่แย่จนนกของเธอเอาลูน่าคริสตัลฉันเข้ากองบัญชาการและตอนนี้ฉันยึดมันได้แล้วเธอเอามันขึ้นไปเถอะ
แต่ทำไมเบอร์ดี้ถึงทำฉันผิดหวังล่ะ
อาจเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้ดูแลมันเป็นอย่างดีละสิ
ฉันผิดเองฉันฝึกมันให้อาหารมันและสนใจมันเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้น เบอร์ดี้ถ้าเธอได้ยินฉันฉันขอโทษสัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่สนุกฉันควรดูแลเธอด้วยฉันจะแก้ไขมันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเดี๋ยวฉันจะ
เฮ้ยดูนั่น
เบอร์ดี้ <laughs> วีวูฮู เบอร์ดี้ฉันสัญญาจะไม่ทำให้เธอผิดหวังอีกฉันจะสร้างรังและให้อาหารและฝึกเธอทุกวันและจะเป็นเพื่อนรักกัน
เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ
เกิดอะไรขึ้น ลูน่าพาวเวอร์ของลูน่าก็เริ่มทำงานแล้วกองบัญชาการกำลังดูดทุกอย่างเข้ามา
ประตู กันไว้ได้ไม่นานหรอก ถ้าทุกอย่างไหลเข้ากองบัญชาการพร้อมกันมันอาจถล่มลงมาก็ได้
พีเจแมสพวกเราต้องหยุดเรื่องนี้
บินไปที่ปลอดภัยเบอร์ดี้อยากช่วยเหรอ โอเคไปเลย
ซูเปอร์เกโก้มัสโซ
เร็วเข้าเกโก้เราทำได้
ฉันคิดว่าไม่ได้หรอก
ฮะ
ไม่มีอะไรหยุดการบัญชาการลูน่าพาวเวอร์ได้ เมื่อลูน่าคริสตัลอยู่ข้างใน ทุกอย่างจะเป็นของฉัน
เจ้าเก็กโก้หน้าโง่นั่นอยู่ไหนนะ นินจาลิโน่ออกจากรถบัสทำไมกลับขึ้นรถบัสและหยุดเจ้าเก็กโก้ ฮ่า
ตุ๊กแกตกใจฉันติดนะ
อยู่นี่เองนินจาลิโน่จัดการมันเลย
โอ้โอ้ดูเหมือนถึงป้ายแล้ว ซูเปอร์เกโก้เคเบิลฟลอช
ไม่มีทาง มันมีเครื่องยิงแผ่นเหนียวหนึบ พวกเราก็ต้องมีเหมือนกัน
ไม่จำเป็นโอเลตป้อมของเรามีเครื่องป้องกันอยู่แล้ว
ใช่โอเลตเธอมาช่วยเราที่นี่ได้ไหม
คือก็ได้
สวัสดีช้างพวกพีเจหน้าโง่ยอมรับเถอะกองบัญชาการของฉันดีที่สุดและตอนนี้ฉันจะทำลายของพวกแก
ฮะ ไม่มีทางในเมื่อเรามีก้อนยิงขนของเราเอง
โอ้โอ้
นี่แน่
ค่ะไม่โดนเธอไม่ใช่นกฮูกเธอมันค้างคาวตาบอด
รอให้ฉันปรับการเล็งให้ดีก่อนเถอะ
เย้โอเลตเราทีมเดียวกันนะ
อ่าฮะอยู่นี่เองเกโก้เดี๋ยวฉันจะพาแกหมุนนิดหน่อยนะ
ว้าว
เกาะไว้เกโก้
โอ้ โอ้
ขนนกพรึบพรับป้อมของหมอนั่นหมุนได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
เกโก้การแก้ปัญหามีมากกว่าหนึ่งวิธี การวิ่งไล่โรมิโอมันไม่ได้ผลหรอกนะ
ใช่เราต้องให้โรมิโอออกมานอกพิพิธภัณฑ์เราจะได้เข้าไปและจัดการกล่องนั่นก่อนที่มันจะเสร็จ
ช้าไปหน่อยแล้วพี่เจเหม็นฉันทำกล่องใหญ่แห่งความชั่วเสร็จแล้วชาดา
โอ้โอ้
ทำขนาดนั้นเพื่อธงเล็กๆเหรอ ฉันว่ามันก็ไม่เลวหรอกนะ มันข้ามตอนแดดสุดไป เย้
โอ้ดูนี่
เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้
เธอหมายถึงโรมิโอโพลิสใช่ไหม
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งหมดเพราะกล่องใหญ่แห่งความชั่วของฉัน และการเปลี่ยนรูปร่างง่ายๆบางอย่าง โอ้ทั้งหมดฉันผิดเอง ฉันพยายามทำแต่วิธีเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อหยุดโรมิโอ ถ้าฉันไม่คิดแต่จะทำสิ่งต่างๆโดยวิธีเดียวโรมิโอก็คงทำกล่องใหญ่ของเขาไม่เสร็จ นี่คือกล่องใหญ่แห่งความชั่ว ถ้าจะหาฉันแล้วก็ฉันอยู่ข้างในนะ จะคุยโทรศัพท์
เราเข้าไปไม่ได้แน่
ฮะ จริงด้วยแคทบอยแต่ไม่แน่อาจมีทางให้โรมิโอออกมาได้ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เดี๋ยวมันจะโอเคแล้วโอเลตเราได้ตัวเธอแล้ว
แคทบอย เก็กโก้ฉันขอโทษนะฉันแค่อยากให้พวกเธอเห็นว่าฉันเล่นบอลเก่งนะ
แต่เรื่องนั้นน่ะพวกเรารู้แล้วโอเลต
และเธอจะเก่งกว่าถ้าเธอส่งบอล
เธอพูดถูกเกมนี้เล่นเป็นทีมและเราก็เป็นทีมเดียวกันได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วโอ้
เราต้องเอาโอเลตออกจากมูนบอลนี่
ต้องทำให้มันแตกด้วยอะไรที่แหลมๆแล้วก็ใหญ่ๆด้วย
ลองใช้เสาธงข้างนอกพิพิธภัณฑ์เป็นไงเก็กโก้แท็กกิ้งลูกบอลแคทบอยไปนำทางอยู่ข้างหน้า
อ๋อ พีเจแพทพวกนั้นอยู่ไหน
ทางนี้ซ้ายหน่อยระวังชนเสาไฟ
ฮะ อะฮะมูนบอลแกมานี่
ไม่
เฮ้ยทำไมเราช้าลงล่ะ
ลูน่าเกิร์ลนะสิลูน่าแมกเนตมันแรงเกินไป
โอ้โอ้รู้แล้วและต้องเล่นเป็นทีมไงเก็กโก้ใช้ super muscle แคทบอยใช้พลัง super speed และฉันใช้เอาวิงวิง
โอ้ yes เยี่ยมมาก พีเจแมส
ไอของไร้ประโยชน์
ทีนี้ทำให้มูนบอลแตกเลยซูเปอร์เกโก้มาเซ
กลิ้งลูกบอลนี่ให้เหลือที่สุดเลยนะทีม
ได้
จะทำอะไรน่ะ ไม่ไม่ไม่
โอ้
โอ้ หุ่นยนต์หยุดแมวน้อยที่จะมาขวางทางได้เหรอเนี่ย มัดพวกมันไว้
ไม่ต้องห่วงแฟลตฟลิปของฉันจะช่วยเธอเอง
แต่นั้นไม่ใช่ท่าซูเปอร์ฮีโร่สักหน่อยมันเป็นแค่การ์ตูน
Frosty Fresh Kick and Crash
เราลงหน่อยโอเลตได้เวลาเอาเธอไปรีไซเคิลแล้วโรบอท
ไม่ปล่อยฉันนะว้าว ไม่นะแฟลตฟลิปใช้ไม่ได้เลยโอ้โอ้
โอเลตเป็นอะไรหรือเปล่า
โอเคแต่ขอโทษนะฉันใช้ท่า Frosty Flash ทำไมนะฉันคือโอเลตและมีโออาจเอาหนังสือที่มีค่าที่สุดไปแล้วก็ได้
ฉันได้มันมาแล้วและใจไม่ช้ามันจะเต็มไปด้วยลูกของฉัน
แล้วตามพวกมันไปใช้แชทขาต้องตามทันแน่
โอเคและหนนี้ฉันจะใช้ท่าพลังนกฮูกของฉัน ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เธอจะเอาหนังสือเฟอร์ซี่เฟสไปทำไม
เอาไอ โอเคนกน้อยบอกฉันว่านายอยู่ นั่น
แคทคาลบ
เหมาะเจาะเลยนี่ไปอยู่หลังต้นไม้สองต้นแล้วดึงมันให้ตึงวางไว้ติดพื้นถ้าเราจะหยุดโรมิโอพวกเราจะต้องหยุดหุ่นยนต์ของเขาซะก่อน
ยังไงต่อเอาเล็ต
ทีนี้โอเลตผู้น่าทึ่งจะใช้พลังที่น่าทึ่งของเธอเองอย่างแรก Super Air Wing ตามด้วย Owl Eye ยูฮูดูสิโรมิโอนายยังไม่ได้หนังสือเล่มโปรดของฉันเลยนะ
อะไรเอามาโรบอท
นายจะต้องพยายามให้มากกว่านั้นนะ
ไม่ไม่ไม่
ฮะทีนี้ฉันก็กลับไปเอาเมฆใส่แทงได้แล้ว รู้นะคะว่าสร้างเมฆเพิ่ม แล้วก็เอามันใส่แทง
แคทบอย
ช่วยเราด้วย
ฉันจะต้องทำได้ฉันเกลียดการเปียกแต่ไม่เกลียดเท่ากับการทำให้เพื่อนผิดหวังถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว Super Cat Speed ฉันมาแล้วพีเจแม็ก เร็วกว่าสายฟ้าว้าวแคทบอยผู้น่าทึ่งวิ่งใต้ก้อนเมฆว้าวทำให้พวกก้อนเมฆมันตามเขามา
อะไร เดี๋ยวนั่นทำอะไรอยู่น่ะ
ถ้าฉันจะต้องเปียกลูน่าเกิลเธอต้องเปียกด้วย
อ้าวฉันเปียกเลย
เออ เออ โอ้
อ้าว
ฮะ
หยุด หยุด
อ่ะ
ฮะ
ฮะ
ไม่
จ้ะฮึบย่า ได้แล้วทีนี้ฉันต้องใช้นี่ย้อนกลับ
เฮ้ย
ใช่มันได้ผล
โอ้
ว้าว เกโก้เร็วช่วยฉันกำจัดเมฆในแท้งที
จัดให้แคทบอย ซูเปอร์เกโกมาโซ เราทำได้เมฆมันหายไปหมดแล้ว
และเรารักษาแสงแดดไว้ได้
เอาคืนมานะ
ไม่